สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำดอกเอื้องผึ้งจากกระดาษย่นนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ลวดพันกระดาษสำเร็จรูป กระดาษย่นค่ะ เราจะใช้อยู่สองสีคือสีเหลืองและก็สีแดงนะคะ อันต่อไปคือฟลอราเทปค่ะ เราจะใช้ความยาวประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตัดยาวนะคะ และที่เห็นเป็นเส้นสีเขียวๆนั่นก็คือเส้นด้ายนั่นเองค่ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือกาวลาเท็กซ์นะคะ แต่เพื่อความสะดวกในการใช้คุณครูจะเอากาวลาเท็กซ์ใส่ลงไปในถุงบีบนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้นะคะ ลดปัญหากาวเลอะมือเวลาที่เราประกอบดอกค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบของดอกเอื้องผึ้งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ส่วนแรกนะคะคือกลีบของดอกเอื้องผึ้ง แต่จะเป็นกลีบที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราจะทำการพับครึ่งกระดาษนะคะ แล้วตัดให้ได้รูปทรงตามนี้ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะคือชิ้นกลีบเล็กนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสามกลีบนะคะ ที่เราต้องใช้ ด้านล่างจะเป็นส่วนของเกสรนะคะ สีแดงก็ตัดเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นกลีบครอบเกสรค่ะ ส่วนสีเหลืองนั่นก็คือเกสรเราจะตัดให้เป็นพู่แบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกในการทำดอกนะคะ เราจะนำลวดพันก้านเส้นยาวเอามาตัดครึ่งค่ะ โดยการงอปลายทั้งสองเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทำการพับตรงกลางได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้คีมนะคะ เอามาตัดครึ่งได้เลย หรือบางท่านอาจจะใช้กรรไกรในการตัดลวดก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังหน่อยละกันค่ะ เดี๋ยวกรรไกรมันจะหายคมซะก่อน จากนั้นนะคะ เราจะนำลวดที่เราตัดมาได้นะคะ เอามาม้วนตรงปลายค่ะ เพื่อที่ว่าตอนที่เราประกอบดอก ดอกไม้จะไม่หลุดนะคะ ม้วนได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำเกสรในส่วนที่เป็นพู่นะคะ เอามาติดกับกาวแล้วก็ม้วนกับเส้นลวดได้เลยค่ะ วิธีการใส่กาวก็เราจะใส่กาวตามความยาวของกระดาษที่เราตัดเป็นเกสรนะคะ ใส่กาวเสร็จแล้วเราก็เอามาพันกันกับเส้นลวดได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราม้วนเนี่ย อย่าลืมเว้นความยาวของพู่เกสรออกมาด้วยนะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดกระดาษเกสรเลยค่ะ จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อความแน่นเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นี่แหละค่ะ ทำการบีบแล้วก็หมุนหมุนหมุนเพื่อให้เกิดความแน่นมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสีแดงที่เป็นกลีบครอบเกสรเอามาติดกาวนะคะ ไม่ต้องติดเยอะนะคะ แค่เส้นเดียวพอค่ะ จากนั้นก็นำพู่เกสรมาวางได้เลยค่ะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำกลีบดอกเอื้องผึ้งกลีบใหญ่สีเหลืองนะคะ เอาขึ้นมาคลี่ก่อนค่ะ วิธีการคลี่นะคะ เราจะใช้หัวแม่มือนะคะ ค่อยๆดันกระดาษออกมานะคะ เพราะว่าเป็นกระดาษย่นเนาะ ค่อยๆดัน ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะขาดซะก่อนค่ะ พยายามดึงกลีบดันกลีบนะคะ ให้เป็นหลุมมีความโค้งที่สวยงามนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราต้องทำด้วยความเบามือค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ เราจะนำกาวเอามาติดตรงด้านหลังของกลีบสีแดงนะคะ ไม่ต้องติดเยอะนะคะ พอเป็นเส้นก็พอค่ะ แล้วก็มีจุดสองจุดซ้ายขวาแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นนะคะ มาประกอบกันโดยเว้นระยะห่างประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆกดนะคะ เมื่อเราได้ระยะห่างที่พอดีแล้ว เราก็ค่อยๆม้วนกลีบสีเหลืองเข้าหากันนะคะ ค่อยๆม้วนเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เส้นด้ายพันกลีบดอกไว้ก่อนเป็นขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวจะมีพันอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อเราพันเสร็จแล้วนะคะ ได้เส้นยาวเส้นนี้เราจะยังไม่ตัดนะคะ แต่เส้นที่เราจะตัดคือเส้นที่สั้นๆเนี่ยค่ะ เส้นนี้นะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกลีบเล็กสามกลีบนี้นะคะ เอามาประกอบค่ะ โดยที่เราจะหาจุดกึ่งกลางของเกสรนะคะ แล้วเราก็จะเอากลีบแรกนะคะ ใส่ลงไปก่อนตรงกลางเลยค่ะ แต่เราจะเอากาวแตะนิดเดียวนะคะ ตรงขอบเส้นด้าย จากนั้นเราก็นำกลีบเล็กกลีบที่หนึ่งติดลงไปเลยค่ะ ในส่วนความยาวของกลีบเล็กนะคะ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมค่ะ คุณครูจะใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้มือแตะเพื่อให้กาวติดแน่นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาติดกลีบเล็กกลีบที่สองค่ะ จะเริ่มซ้ายมือหรือว่าขวามือก็ได้ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ เวลาที่เราติดกลีบด้านข้างทั้งสองกลีบเนี่ย พยายามอย่าให้ค่อนไปทางด้านหลังนะคะ ควรจะให้ค่อนมาทางด้านหน้า ความยาวของปลายกลีบนะคะ ควรที่จะเท่ากันทั้งสามกลีบค่ะ เพื่อความสวยงาม เวลาที่เราติดกาวลงไปก็ไม่จำเป็นต้องติดกาวเยอะนะคะ เพียงแค่เราบีบกาวแต้มลงไปนิดนึงพอค่ะ เมื่อเราติดทั้งสามกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่คือความยาวของกลีบดอกที่คุณครูติดนะคะทั้งสามกลีบค่ะ จากนั้นเราก็จะมัดด้วยเส้นด้ายเป็นรอบสุดท้ายนะคะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ พันลงไปจนถึงโคนดอกเลยนะคะ แล้วเราก็พันล็อกเส้นด้ายประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดได้เลย เราจะใช้มือบีบตรงโคนดอกเพื่อความแน่นอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะพันด้วยฟอลเทปค่ะ เวลาดึงออกมาก็ไม่ต้องดึงยาวนะคะ เราจะใช้แค่นี้เองนะคะ อีกอย่างหนึ่งในแผ่นของฟอลเทปเนี่ยมีกาวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทากาวนะคะ เพียงแต่เราดึงนิดนึงนะคะ กาวมันก็จะติดกับโคนดอกค่ะ เวลาพันฟอลเทปนะคะ ก็พยายามดึงฟอลเทปด้วยนะคะ เราจะใช้ฟอลเทปพันเฉพาะตรงโคนดอกเท่านั้นนะคะ ใช้มือบีบอีกรอบเพื่อความแน่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนของการประกอบดอกเอื้องผึ้งจากกระดาษย่นนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ในหนึ่งช่อมันจะมีอยู่ สิบสอง ดอกนะคะ ทำไปจนครบทั้ง สิบสอง ดอก รอจนกาวแห้งแล้วเราก็จะมาคลี่ดอกนะคะ เพื่อทำการประกอบช่อค่ะ มาถึงขั้นตอนการประกอบช่อดอกเอื้องผึ้งนะคะ หนึ่งช่อเราจะใช้อยู่ สิบสอง ดอกค่ะ เมื่อได้มาแบบนี้แล้วกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลี่ดอกแต่ละดอกให้ครบทั้ง สิบสอง ดอกค่ะ โดยวิธีการคลี่ดอกนะคะ เราจะเริ่มที่กลีบเล็กทั้งสามกลีบของเราก่อนนะคะ จากนั้นแล้วเราก็จะค่อยๆคลี่กลีบดอกกลีบใหญ่ค่ะ โดยที่ปลายกลีบนะคะ เราจะใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆดึงกระดาษออกมานะคะ แต่เราจะต้องทำด้วยความเบามือที่สุดนะคะ เพราะว่า กระดาษอาจจะฉีกได้ค่ะ จัดกลีบให้สวยงามนะคะ และนี่ก็คือดอกเอื้องผึ้งดอกแรกนะคะ ที่เราจัดกลีบได้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลี่ดอกไม้ให้ครบทั้ง สิบสอง ดอกเลยนะคะ หลังจากที่เราคลี่กลีบดอกไม้ครบทั้ง สิบสอง ดอกแล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเข้าช่อดอกเอื้องผึ้งนะคะ โดยที่ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำดอกเอื้องผึ้งทั้ง สาม ดอกนะคะ เอามา สาม ดอกก่อนค่ะ เอามารวมกันแล้วเราก็ทำการม้วนขดลวดให้มันติดกันได้เลยค่ะ เวลาที่เราออกแรงม้วนขดลวดนะคะ ดอกมันอาจจะไปซ้ายไปขวาไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถจัดดอกทีหลังได้ค่ะ จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเอามาหนึ่งดอกค่ะ วางไว้ตรงกลางนะคะ โดยที่เราจะมีวิธีการเรียงดอกไม้สลับกันค่ะ ตรงนี้ใส่หนึ่งดอก ด้านข้างอีกสองดอก แล้วก็ตรงกลางหนึ่งดอก ข้างสองดอก ก็คือสลับกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปจนครบทั้งสิบสองดอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเอื้องผึ้งจากกระดาษย่น ซึ่งสิ่งนี้เราถือว่าเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของคนเมืองเหนือโดยเฉพาะกลุ่มช่างฟ้อนค่ะ ที่นิยมนำมาประดับตกแต่งบนมวยผมในการฟ้อนแสดงหรือการเข้าวัดทำบุญในโอกาสต่างๆค่ะ ช่วยกดแชร์หากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดถูกใจหากท่านชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ